ฮัลโหล วันนี้ออกจะออกไปเดินไปนู่น วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่นี่ก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้าง มี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วมี พี เอ็ม สิบ ด้วย มี พี เอ็ม สิบ ด้วย เพราะว่าวันนี้มีแต่ทราย หนาว เธอดู ฉันใส่หมวก ฉันจะไปตรวจโควิด <laughs> รู้ไหมทำไม เพราะไม่ได้ออกไปตรวจโควิดตั้งสี่วันแล้ว เฮ้ย หนาวจริง หนาวจริง ไม่ได้ตรวจโควิดมาสี่วันแล้วด้วยนะ นี่คือเลขสี่เลย <laughs> ไม่ได้ตรวจโควิดมาสี่วัน ก็คือคนช่วงนี้ก็คือไม่ได้ออกจากบ้านเลย ไม่ได้ออกจากบ้านเลย แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ไม่สามารถกินข้าวนอกบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คนเบื่อ เบื่อ เบื่อจริงๆ จริงๆจังๆเลยนะ เบื่อมาก วันนี้ก็เลยใช้ไมค์นี่ ใส่ไมค์ไว้ แล้วก็เปิด เปิดโหมดอ่าสีเขียวไว้ เดี๋ยวเราจะไปตรวจโควิด มันเริ่มหนาวที่นี่อ่ะติดลบหนึ่งแล้ว ไปตรวจโควิดกันว่าคนจะเยอะไหม อยากรู้เหมือนกัน ใส่หมวกเพราะว่าจริงๆ ถ้าเขาเรียกว่าอากาศหนาวอ่ะ ลงหัวนะมันปวดหัวมาก ที่จีนอ่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าถามว่าน่าอยู่ไหมก็น่าอยู่ แต่มันก็ไม่ค่อยน่าอยู่กับคนที่เป็นภูมิแพ้นะ แล้วก็เป็นคนที่แพ้อากาศกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือเธอต้องมียากินนะแล้วก็แบบที่เนี่ย สองจุดห้า นะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าไง เยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะ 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 เยอะมากเลยแหละ เพราะว่าเธอจะภูมิแพ้มากๆเลย ที่นี่ถ้าใครแบบไม่แข็งแรงนี่คือ เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ยากมาก นู่นเราจะไปตรวจโควิดเราหนาวเหมือนกัน มือไม่ได้ใส่ถุงมือเลย เพราะว่ามันติดลบไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เฮ้ย ไปตรวจโควิดดิคนจะยาวไหม ตอนนี้กี่โมงแล้วแปดโมงหรือเก้าโมงนี่แหละ เก้าโมง ที่นี่ดู พี เอ็ม จอ เอ คิว ไอ ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือไม่ได้ตรงเป๊ะนะไป แล้วเราใส่รองเท้าแบบหนามากอะตอนนี้ ไปไป เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู หนาวไหมหนาวหนาว สั่งขี้มูกเลยทีเดียวอากาศเย็น ถ้าหัวเย็นตัวเย็น น้ำมูกจะไหลอยู่แล้วแหละ ต้นไม้แห้งไปหมดแล้วนะ เพราะว่าหิมะกำลังจะลงมา อันนี้ก็น่าจะเป็นแม่บ้านที่ทำความสะอาดอยู่นี่โอ้อากาศอย่างเย็น Oh my god หนาว My God open this อันนี้ประตูหน้าหมู่บ้านเรา ใครอยากทำให้แบบรีวิวการตรงการตรวจอะไรก็บอกได้นะ <laughs> นี่เรามาตรวจอยู่ดีลมก็ลมแบบลมโชยโชยมาเลย เดี๋ยวเราจะไปตรวจโควิดเราไม่รู้ว่า คนหายไปไหนหมดนะอย่าไปตรวจโควิดก่อนเรา นี่ก็จะมีคนมาตรวจเราต้องสแกน โอ้หนาวมืออย่างแข็งแข็งมากเลย ต้องใส่นี่แล้วเขาจะตรวจอะไรกันคนจะมาตรวจแต่ช่วงหนาวคนไม่ค่อยอยากจะตรวจหรอกมันหนาวคนไม่ออกจากบ้าน เราไปตรวจก่อนนะเพราะสี่วันแล้วเดี๋ยวเราออกไปห้างไม่ได้ ตรวจเสร็จแล้ว เขาก็แค่ให้แหย่คอนะที่เนี่ยไม่ได้ให้แหย่จมูกนะ ลมตอนนี้ลมนะ หน้าถนนเลยวะ แม่งหนาวชิบหายเลย <laughs> หนาวจริง หนาวมากถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่คือแข็งตายเอาจริงแข็งตายแบบแข็ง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 มากเลยถุงมือนี่ก็อันบางมาก แต่ว่าก็อย่างน้อยก็ช่วยได้อะถุงมืออะ นี่คือถนนมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันหัวมุมพอดีอ่ะบ้านเรามันเป็นหัวมุมพอดีมันเลยแบบไม่ได้อยู่สี่แยกไฟแดงอะไรขนาดนั้น เขาคนก็ไปตรวจโควิดกันนี่แหละช่วงนี้ก็ก็เหมือนกับว่าไม่เคร่งนะเหมือนจะคลายแต่ว่าก็ยังต้องตรวจโควิดก่อนเข้าเข้าร้านอาหารพวกอะไรสามารถนั่งได้แต่ว่าคนก็ต้องสแกนอยู่ดีสี่สิบแปดชั่วโมงก็คือสองวันก็คือต้องมีผลแต่เข้าห้างก็จะไม่ตรวจเข้มแล้วแต่ช่วงเนี้ยจีนก็มีคนติดเยอะเหมือนกันแต่เขาไม่รายงาน <laughs> อันนี้จริงจริงนะที่ใส่หมวกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือ กันหูเย็นกับกันหัวเย็น <laughs> โอเคนี่แหละวันนี้ก็มาตรวจดูซิว่าพรุ่งนี้ผลจะออกไหมได้ยินว่าผลออกช้ามากๆเออ ไปละไปละบ๊ายบาย